แม่นั้นเอาแต่ใจน้องแนวยังบ่ทันใหญ่มีเรื่องหยังใจ
ตอนนี้แม่ใหญ่ผ้า
บ่ได้เศร้าอาลูกอาลูก
เมียผ้าเขาเมื่อยละเกี่ยวมาแล้วละ
เมื่อยแล้วก็เลยพักเคี้ยวหมาก
จับถึงเฮือน
พี่น้องครับ
เฮือนแลนซ้ำพ่อปัน
เมื่อยเนาะ
อันตอนนี้แม่ใหญ่ผ้า ตอนนี้กำลังหาหมากหาผู้มาเคี่ยว
ลูกสาว
นี่คือลีลาของไอ้
นอนเฮียงกัน
ผู้ที่มาฟ้อนแห่กองกฐินปีนี้
เสียงตะกันน้อยโยพี่
เวลาเมื่อยขึ้นมาแล้วคันได้เคี้ยวหมากมีความสุข
บ่เมียนวางทิมไว้สาสายยาสีพักจักฮิตรายเอาไว้
อันบ่ตำบ่ย่ายบ่ตำบ่หมากบ่ตำบ่
ตำอยู่ตำอยู่
บ่บ่มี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 ครกตำพร้อม
นี่พร้อมแล้วเนาะ
เด็กอ่อนนับแต่กัน
นี่ครับพี่น้องครับโอ้เพิ่นมีครกเพิ่นมีครกน้อยตำพร้อม
บ่มีหอดสากบาดนี้เอาสาก
โอ้
เราหนีไปหาน้อง
โอ้ยมีลีลาพี่น้อง เดี๋ยวหมอลำเดชะหน่อยให้เบิ่งแต่ว่าเห็นเห็นคำฟ้าทั้งนี้มาแห่กฐินเด้อพี่น้องเด้อมาแห่บุญกองกฐิน อ่ากำฝ่ายทั้งนี้กำลังออก วาดลวดลายกำลังวาดลวดลาย แต่ว่าอันอันไม่แย่ผ้าของเฮากับวาดลวดลายคือกันครับพี่น้อง
ก็ลักเกี่ยวหมากแล้วแม่ใหญ่ก็ได้
<laughs>
นี่ความสุขตัวเกี่ยวหมาก
ตั้งไม่แย่ผ้าเฮาก็กำลังเกี่ยวหมาก ต้องต้องต้องเสริมกำลังพี่น้อง
แม่ใหญ่ผ้าก็ย่างบ่ได้ที่ล่ะ
เออต้องเสริมกำลังไม่แย่ผ้าเสริมกำลัง
บ่พอเข้าตาเลือกแม่นแม่นแม่น
เอาเอา
แม่นแม่นหลาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้กับหมอลำเดชะน้อยเพราะเรามีกำลังใจสร้างคลิปให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งในเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็คำว่าสวัสดีคร
นางทองพวกพี่น้องทั้งลุงทั้งัตาถ้ามาตาก็ตาย
บ